7 คู่จิ้นสายวายที่คนชอบที่สุดค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามสำหรับคู่จิ้นทั้งหญิงและชายมีใครกันบ้างที่สายวายเขาปลื้มมากๆ มาติดตามเริ่มจากคู่ที่ 9 คู่ของมิวสุภสิทธิ์และกัฟคณาวุฒิค่ะ เริ่มจากคู่นี้นะคะ หลายคนต้องทราบดีว่าเขาเองเป็นคู่จิ้นสายวายที่มาแรงมากๆ มีผลงานร่วมกันให้ได้เห็นกันอยู่บ้าง คู่ที่ 6 หยิ่นวอร์ ทุกครั้งที่เขาอยู่ด้วยกันแล้วมีผลงานด้วยกันไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยเลยค่ะ เคมีเขาเข้ากันมากๆ ไม่แปลกใจที่แฟนคลับนั้นปลื้มและคอย support เขาเยอะแยะมากมาย คู่ที่ 5 กันอรรถพันธ์และออฟจุมพลค่ะ หากใครติดตามจะทราบดีว่าทั้งคู่มีโมเมนต์ที่น่ารักออกมาให้แฟนๆติดตามอยู่เรื่อย เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักจริงๆ คู่ที่ 4 บิวกิ้นและพีพีกฤษฏ์นั่นเองค่ะ แน่นอนหากใครจะพูดถึงคู่จิ้นสายวาย คงต้องพูดถึงอีกหนึ่งคู่ เพราะว่าคู่นี้เนี่ยแฟนคลับเองรักและหลงมากๆ แถมโด่งดังไกลไปถึงต่างประเทศ หลายประเทศมากมายเลย คู่ที่ 3 ไบร์ทวชิรวิทย์และวินเมธวิน ไม่พูดถึงคู่นี้ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าทั้งคู่โด่งดังอย่างมากในยุคนี้ นอกจากมีการแสดงคู่กันแล้วยังมีพรีเซนเตอร์คู่กันอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ คู่ที่ 2 นุกธนดลและปายฉัตรนภาค่ะ คู่นี้ได้รับความโด่งดังจากการเป็นนักร้อง ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทั้งคู่ออกมาประกาศลดสถานะให้แฟนคลับได้เข้าใจ แฟนคลับเองต่างเสียดายมากๆเลยแหละค่ะ คู่ที่ 1 คือหนุ่มคริสพีรวัตรและสิงโตปรัชญาค่ะ ทั้งคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนคลับติดตามและชื่นชอบมากๆ คริสเองร่ำไห้ประกาศยุติการเป็นคู่จิ้นสิงโตไปแล้วค่ะ โดยบอกว่าเส้นทางเดินของทั้งคู่นั้นไม่เหมือนเดิม แต่จะเป็นอย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ค่ะ